สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่เวลา 4 ทุ่มนะครับของคืนวันเสาร์ลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์เสมอฟูแล่มด้วยสกอร์ 2-2 นะครับโดยไฮไลท์สำคัญวันนี้เลยคือลิเวอร์พูลเนี่ยโดนใบแดงในช่วงต้นเกมจากแอนดี้โรเบอร์สันนะครับทำให้ต้องบอกว่าเล่นเกมนี้ด้วยความยากลำบากเลยนะครับด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ตีเสมอกลับมาได้นะครับในเกมก็อาจจะผิดเป้าตอนแรกที่ต้องการถึง3นะครับแต่พอมาจบทุกคู่การแข่งขันในวันเสาร์แล้วเนี่ยอาจจะพอมีมุมดีอยู่บ้างก็คืออาร์เซนอลเสมอเช่นเดียวกันนะครับคู่แข่งในการแย่งแชมป์โดยตรงทีนี้ก็ต้องไปดูเชลซีกับแมนซิตี้วันพรุ่งนี้ต่อละครับว่าพวกเขาจะเป็นยังไงกันต่อนะครับโดยผลที่ออกมาในวันนี้ถือว่าก็พอรับได้อยู่นะครับในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มีเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มาระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูลิสันเบเกอร์หลัง4คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่โจโกเมสแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงกลาง3คนคาร์ติสโจนแดนกราเบนแบกแล้วก็โดมินิกโซบอสไลส่วน3ประสานในเกมลุกลุยดิอาสโมฮัมเหม็ดซาร่าและโคดี้กักโปนะครับวันนี้เปลี่ยนทีม1ตำแหน่งเท่านั้นจากวันที่ชนะจิโรนาแชมเปี้ยนลีกมาล่าสุดนะครับ drop ดาร์วินนูนเยสแล้วก็ใช้เป็นโคดี้กักโปนะครับลงมาแทนแล้ว เอาดิอาร์สได้เป็นยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ โดย ข่าวดีในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่ได้กลับมาจากการบาดเจ็บทั้งโจต้าแล้วก็เคียซ่าเลยนะครับแต่อยู่ในมานั่งสำรองไปก่อนนะครับก็จะเป็น option ในการเปลี่ยนเกมมากขึ้นของอาร์เนอร์สล็อตในวันนี้นะครับ ส่วนฟูแล่มมาระบบ 4-2-3-1 เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูแบนเลโน่หลัง4คนจอร์จกูเอนกาจับคู่อิซาดีออฟแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันขออภัยนะครับแอนโทนีโรบินสันแบ็กขวาเคนนี่เตเต้ตรงกลาง2คนซาซาลูกิจจับคู่แซนเดอร์เบิร์กของตรุกอันเดสเปเรล่าปีกซ้ายแฮร์รี่วิลสันปีกขวาเล็กอีโวบี้ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าราอูคิมิเนสนะครับ ทางทีมของมาโกซิวาวันนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาในการจัดทัพเนี่ยคือคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับทั้งคาวินบัสซี่แล้วก็ ยูอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับก็ถือว่าไม่พร้อมในการลงวันนี้ทั้ง2คนเลยนะครับโดยบัสซี่เนี่ยใบเหลืองคาดโทษ5ใบครบโควต้าส่วนแอนเดอร์เซนเนี่ยเจ็บน่องนะครับก็เลยคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นตัวสำรองหมดเลยทั้งกวนก้าแล้วก็ดีออฟนะครับ ส่วนปีกวันนี้เนี่ยเลือกใช้งานแฮร์รี่วิลสันต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งเด็กเก่าในอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลนะครับออกสตาร์ทก่อนอาดามาตาเร่ที่ลงมาในเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลแล้วก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับก็เลยถือว่าวันนี้เก็บตาเร่ไว้เป็นทีเด็ดในมานั่งสำรองก่อนนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ full นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอื่นละแล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือสมิธโลนะครับที่ลงตัวจริงมาตลอดแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มที่จะเงียบๆไม่ค่อยมีประตูหรือแอสซิสต์นะครับเลยโดน drop ไปบ้างเป็นแซนเดอร์เบิร์กนะครับวันนี้ได้ลง ตรงกลางแพ็คแน่นๆแทนนะครับด้วยการมาเยือนแอนฟิลด์ด้วยนะครับบริบทเกมก็คงจะต้องการแน่นๆแล้วก็สวนกลับอะไรมาเนี้ยนะครับจิวาเลยเลือกหมากประมาณนี้มานะครับ ในส่วนของรูปเกมวันนี้นะครับ ครึ่งเวลาแรกเปิดมา ก็เป็นครึ่งที่ลิเวอร์พูลนะครับมีความคล้ายๆกับวันไบรตันเหมือนกันนะครับที่วันนั้นเนี่ยเปิดมาแล้วเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ลิเวอร์พูลเข้าสู่เกมได้อย่างช้าๆนะครับในวันนี้เป็นลักษณะแบบนั้นเลย แล้วก็คนที่เล่นผิดพลาดค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเป็นทางแอนดี้โรเบอร์สันนะครับที่ถือว่ามีปัญหาในการดวลกับแฮร์รี่วิลสันเลยนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยวิลสันจะมาอยู่ทางฝั่งขวาก่อนนะครับแล้วอีโวบี้เนี่ยจะเล่นฝั่งซ้ายนะครับคือจะสลับกันไปมาในจังหวะเกมแล้วแต่นะครับ ก็นั่นแหละครับวิลสันก็มีเล่นงานทางโรเบอร์สันเนี่ยได้อยู่ 2-3 ครั้งก่อนหน้านี้เลยนะครับ จน จากจังหวะที่ ลิเวอร์พูลนะครับพยายามทำเกมรุกมาเนี่ยในนาทีที่ 11 นะครับโรเบอร์สันเปิดบอลขึ้นมานะครับแล้วกลายเป็นว่าโดนทางผู้เล่นฟูแล่มเนี่ยดักได้นะครับสวนกลับมาทีนี้ฟูแล่มออกมาทางซ้ายนะครับเป็นแอนโทนีโรบินสันนะครับที่ได้เปิดเข้าในตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเปิดมาไม่ดีแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าเดสเปเรล่าเนี่ยที่จัดจังหวะร่างกายดีนะครับยิงลูกนี้เนี่ยถือว่าแม้ว่าบอลจะดูไม่ดีแต่เป็นจังหวะที่เขายิงดีมากๆเลยนะครับก็เลยยิงเข้าไปได้นะครับเป็น1-0นะครับลูกนี้ก็ต้องบอกว่าความผิดพลาดจากโรเบอร์สัน2ต่อเลยนะครับจากคนจ่ายบอลขึ้นไปพลาดแล้วก็ลงมาประกบเปเรล่าลูกนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเองเนี่ยแหละครับที่ประกบได้ไม่ละเอียดพอนะครับก็เลยพลาดไปสำหรับเกมรับลิเวอร์พูลในดอกแรกตรงนี้นะครับโดนไปก่อน 1-0 แล้วหลังจากนั้น4นาทีนะครับต้องบอกว่าโรเบอร์สันหลังจากที่สตาร์ทเกมวันนี้ได้เหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับก็ยังคงจะส่งผลเสียหายให้กับทีมโมเมนตัมต่อมานะครับเพราะว่าเขามาโดนใบแดงนะครับ จากจังหวะที่ ฟูแล่มเนี่ยจ่ายวางมานะครับแล้วโรเบอร์สันเนี่ย ไปจับบอลนะครับกลายเป็นว่าบอลห่างเท้าแล้วมีทางแฮร์รี่วิลสันเนี่ยอยู่ด้านหลังเขานะครับแล้วกลายเป็นว่าตรงนี้มันเป็นตัวสุดท้ายเลย ก็ทำให้โรเบอร์สันเนี่ยโดนวิลสันฉกบอลไปนะครับก่อนที่โรเบอร์สันตัดฟาวล์ทีนี้นะครับงานเข้าเลยนะครับเพราะเป็นตัวสุดท้ายผู้ตัดสินก็ให้เป็นใบแดงตามสูตรเลยนะครับตอนแรกลิเวอร์พูลเนี่ยก็พอมีลุ้นอยู่บ้างว่าจะกลับคำตัดสินไหมนะครับเพราะว่าค่อนข้างกึ้มๆอยู่กับฟานไดนะครับกับทางแฮร์รี่วิลสันเนี่ยว่า วิลสันจะรับหน้าไหมนะครับถ้ารับเนี่ยอาจจะไม่โดนใบแดงก็ได้แต่พอมีเส้นตีขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าฟานไดห้อยเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็เลยนั่นแหละครับเรียบร้อยก็ใบแดงตามระเบียบนะครับลิเวอร์พูลเหลือ10คนใน ช่วงเวลาที่เหลือของเกมอีก75นาทีนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการ เล่นที่ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพราะว่าทางแบ็กซ้ายหายไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยหมากที่สล็อตปรับตอนแรกคือโคดี้กักโปถอยมาเป็นแบ็กซ้ายเลยนะครับ ซึ่งมีจังหวะหนึ่งเนี่ยโอ้โหที่เกือบจะโดนลูก2ไปแล้วนะครับซึ่งก็เกิดจากการที่กักโปเนี่ยไม่ตามตัวปีกของฟูลแลมต่อนะครับตรงนี้โอ้โหก็เห็นได้ชัดเลยว่าไม่น่า work แน่ๆถ้ากักโปยืนเป็นแบ็กซ้ายแบบนี้นะครับ เลยเล่นไปราวๆสัก5นาทีต่อมาเนี่ยก็ปรับนะครับก็คือกักโปกลับไปยืนปีกซ้ายเหมือนเดิมแล้วโกเมสโยกมาเป็นแบ็กซ้ายแล้วถอยกราเฟนแบกนะครับจากกลางรับมาเป็นเซนเตอร์แล้วก็สวอสไลน์กับทางเคอร์ติสโจนเนี่ยเล่นเป็นกลางคู่กัน2คนนะครับ ก็เนี่ยต้องใช้เวลาปรับตรงนี้อีกนะครับก็ราวๆตีไปสักประมาณถึงนาที35นะครับเกมเริ่มจะ กลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับแต่ก็นั่นแหละครับ ดูตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าลิเวอร์พูลถึงเกมจะเริ่มเข้าทางแล้วก็ยังคงเจาะเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายได้ค่อนข้างยากอยู่ดีนะครับในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่ามีครั้งเดียวที่เรโน่ได้เซฟเท่านั้นนะครับจากฟรีคิกของ เทรนต์นะครับที่ได้เปิดนาที39แล้วกักโปโคกเนี่ยลูกเนี้ยครั้งเดียวเลยนอกนั้นเนี่ย open play ต้องบอกว่าเจาะยากมากๆเนื่องจากว่าฟูแล่มปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่พวกเขาเนี่ยมีทรงค่อนข้างดีนะครับก็เจาะได้ค่อนข้างอยู่แล้วแล้วทีนี้เหลือ10คนอีกโอ้โหก็เป็นงานหยาบเลยนะครับของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งเวลาหลังจะลงมานะครับก็เป็นว่าครึ่งแรกจบไปลิเวอร์พูลตามหลังอยู่ 0-1 นะครับ โดยครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็จากที่เราดูลิเวอร์พูลมาหลายๆเกมในปีนี้ถ้าในสถานการณ์เท่ากัน11คนเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะลงมาครึ่งหลังมักจะทำได้ดีเสมอนะครับแม้ว่าครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเปิดโหมดประหยัดพลังงานเล่นก็ตามหรือว่าเล่นได้ไม่ดีก็ตามในหลายเกมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งลงมาครึ่งหลังเนี่ยมันเป็นทิศทางนั้นเลยนะครับแม้จะ10ตัวก็ตามแต่ลิเวอร์พูลน่ะ ลงมาแล้ว ดูจะเล่นได้ค่อนข้างกระชับมากขึ้นแล้วก็ระมัดระวังในแดนบนนะครับก็คือในจังหวะแดนบนน่ะก็จะไม่จ่ายเสี่ยงได้เสียมากขนาดนั้นนะครับก็ตามจังหวะไปจังหวะไหนลุ้นได้ก็ลุ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถือว่ามาได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพียงแค่2นาทีในการออกสตาร์ทครึ่งเวลาหลังเนี่ยได้ประตูตีเสมอเร็วเลยนะครับจากความยอดเยี่ยมอีกแล้วนะครับของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นคนจ่าย killer pass ในจังหวะนี้เข้าไปนะครับเป็นลักษณะบอลที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะครับซาลาห์ล่างที่พอ30บวกขึ้นมาเนี่ยจะมีบอลแทงหยอดย้อยๆแบบนี้นะครับลูกนี้ก็หยอดให้กับโคดี้กักโปพุ่งโขกนะครับ ลูกจะลักษณะคล้ายๆกับวันที่เจอแมนซิตี้เลยนะครับแต่ลูกนี้จะเป็นการหยอดเข้าไปถ้าบอลซิตี้เนี่ยคือเปิดเข้าไป นะครับก็จะเป็นการประสานงานของ2คนนี้อีกครั้งนะครับลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกม 1-1 นะครับแล้วโมเมนตัมหลังจากนั้นเนี่ยดูดีเลยนะครับ ลิเวอร์พูลดูขึงได้ดีนะครับแต่ต้องบอกว่าในช่วงที่ ฟูแล่มกำลังเพลี่ยงพล้ำตรงนี้เนี่ยยังพอจะมีแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์อยู่ก็คือ การที่เขาเอาอเล็กซ์ อีโวบี้เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยคือเขาเลือกเลยว่าปักหลักอีโวบี้เนี่ยไว้ทางฝั่งซ้ายนะครับเพื่อที่จะสวนกลับแล้วก็โยนมาที่ตรงนี้เน้นๆเลยนะครับโดยจะดวลกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโมเมนตัมพวกเขาเนี่ยเหลือ10คนก็จริงแต่เลือกที่จะสู้เพื่อเอาชัยชนะกลับมานะครับ ซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าการจะกลับโซนมาเล่นเกมรับเนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างที่จะยากแล้วฟูแล่มเนี่ยพอพ้นช่วงเวลาที่โมเมนตัมเทมาทางลิเวอร์พูลได้สักพักหนึ่งแล้วราวๆ10นาทีเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะหยอดบอลมาทางอเล็กซ์อีโวบี้ได้มากขึ้นนะครับทีนี้นะครับพออีโวบี้ได้ขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยเริ่มที่จะเล่นงานเทรนต์ที่ถ้าบอกว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าแบบไม่ได้เน้นเกมรับจริงๆเหมือนกับฤดูกาลนี้ที่สถานการณ์มันปกตินะครับเทรนต์จะทำได้ค่อนข้างดีแต่พอมันอยู่ในสถานการณ์10คนอย่างเงี้ยมันก็ transition เร็วไปมานะครับซึ่งเกมรับเนี่ยถ้าแบบต้องรับจริงๆเลยแล้วขณะที่ทำเกมรุกไปด้วยเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่จุดเด่นของเทรนต์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เห็นได้ชัดเลยว่านั่นแหละครับเริ่มเป็นเทรนต์ล่างเจอร์เก้นคล็อปประมาณปี 22-23 อะไรอย่างนี้นะครับที่ จะหลุดบ่อยๆนะครับ ซึ่งอีโวบี้เนี่ยก็มาได้หลายครั้งหลายคราเลยนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับมันก็เริ่มที่จะเหมือนเป็นสัญญาณเตือนลิเวอร์พูลมาเรื่อยๆนะครับว่าจะบุกเพลินๆไม่ได้นะครับแม้ว่าคุณจะแบบเล่นในแอนฟิลด์ก็ตามอะไรเงี้ยนะครับ โดยต้องบอกว่าโอกาสทองที่ลิเวอร์พูลจะขึ้นนำเป็น2เรื่องเนี่ยผมว่าที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือนาทีที่65นะครับสวนกลับจากมุมที่ฟูแล่มเตะแล้วลิเวอร์พูลขึ้นมานะครับจากสุวัสลายลากมาจ่ายให้กับซาร่าเนี่ยยิงลูกนี้ออกไปนะครับมุมแคบต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจังหวะที่ส่งผลต่อโมเมนตัมไหมก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าถ้าลูกนี้เข้าไปเนี่ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเล่นยันสกอร์ได้นะครับแต่พอลูกนี้ไม่เข้าไปนี่แหละครับทำให้เกมเนี่ย ฟูแล่มก็ยังพอมีหวังนะครับในการที่จะยิงแซงอีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นแหละครับพอลูกนาที65ตรงนี้ของลิเวอร์พูลซาร่ายิงไม่เข้าก็มาโดนจนได้จากอเล็กซ์ อีโวบี้นะครับที่สวนมาจนเขาเนี้ยได้ลุ้นแล้วนะครับ อีโวบี้นะครับลากมาจนสุดเส้นเปิดเข้าไปแล้วเป็นโรบินสันนะครับที่เติมมาช่วยตรงนี้ปาดซ้ำอีกทีนึงแล้วเป็นโรดิโกมูนิสนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยของฟูแล่มนะครับและลาอูคิมิเนสราวๆ15ทีสุดท้ายเนี่ยลงมาเป็น super sub ทีเด็ดนะครับชาร์จลูกนี้เข้าไปก็เป็นฟูแล่มขึ้นนำอีกครั้งแค่กว่าตรงนี้นะครับ 2-1 ต้องบอกว่าพลาดทั้งเทรนต์1คนเลยแล้วก็ควันซ่านะครับสำรองลิเวอร์พูลที่ลงมาเนี่ยก็พลาดเช่นกันนะครับเพราะว่าโดนทางโรบินสันเนี่ยไปปาดหน้าเค้กลูกนี้ที่มา assist เข้าไปนะครับก็นั่นแหละครับ กับว่าระเบียบเกมรับที่ปรับไปปรับมาเนี่ยก็โดนอีกครั้งนึงจนได้นะครับกับการบุก กับแรงที่ต้องถนอมไปมาอย่างเงี้ยของลิเวอร์พูลนะครับมันก็โดนจนได้นะครับคือควันซ่าที่ลงมาเนี่ยคือแทนเคอร์ติสโจนนะครับ ก็ลงมาเป็นเซนเตอร์เลยแล้วก็กาเวนแบกเนี่ยเล่นกลางคู่กับซูบอสไลนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นช่วงที่อาจจะเหลือกาเวนแบกตัวเดียวมาเลย ตรงกลางก็เลยต้องมาปรับอะไรกันใหม่อยู่นะครับแบบมันไม่มีโจรที่คอยช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยนั่นแหละครับช่วงเวลาที่คอนซ่าลงมาก็โดนเลยนะครับ ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลนะครับต้องมาเนี่ยทีนี้แลกเต็มสูบในช่วงท้ายนะครับโดคอโดนไปก็จะมีดาวินนูนเยสฮาวิเอเลียตแล้วก็เดียโก้โชต้าเนี่ยโชต้าเพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับก็ลงมาเต็มสูบเลยแล้วในช่วงท้ายๆเนี่ยเล่นเป็นลักษณะ คล้ายๆกับแผน 3 2 4 อะไรประมาณนี้เลยนะครับคือเซนเตอร์3คนมีฟานไดโกเมสทางฝั่งซ้ายแล้วก็คอนซ่าตัวขวานะครับ กลาง2คนก็จะเป็นกราเฟนแบกกับเอเลียตคู่กันเลยนะครับโดยเอเลียตเนี่ยจะเหมือนเป็นฮาล์ฟแบ็กทางฝั่งขวาเลยนะครับคือเล่นกลางด้วยเติมไปเล่นเกมรุกด้วยแล้วก็ต้องถอยมาเล่นเกมรับทางฝั่งขวาด้วยนะครับคือรับเหมาเลยเอเลียต ส่วนในหน้า4คนเนี่ยก็จะมีดีอาร์ตมีโจต้าซาร่าดาวินนะครับ4คนก็โหเต็มสูบเลยแลกในช่วงท้ายลิเวอร์พูลตรงนี้นะครับ ส่วนทางฟูลแลมเนี่ยก็จะมี นอกจากมูนิสที่เป็นตัวสำรองของเขาแล้วเนี่ยก็จะมีสมิธโลนะครับลงมาแทนเปเรล่าก็ตามตำแหน่งเลยรู้สึกว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นะครับในการเปลี่ยนของมาฟูลแลมตรงเนี้ย ส่วนมูนิสที่ลงมาเนี่ยคือลงมาก็ตามตำแหน่งเหมือนกันแต่ลงมาแล้วเนี่ยคือความแตกต่างเขาทำสกอร์ได้แทนคิมิเนสนะครับที่วันนี้เล่น แล้วต้องบอกว่า โอกาสความจริงก็มีพอสมควรนะครับคือครอสมาเยอะแต่คิมิเนสอยู่พื้นที่ไม่ถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับมันก็เลยนั่นแหละครับพอเปลี่ยนเป้าปุ๊บก็มาได้เลย ก็แต่เกมเนี่ยต้องบอกว่า มันก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับคือฟูแล่มความจริงก่อนที่จะ 2-1 เนี่ยเขาก็มีโอกาสขึ้นมาหลายครั้งแต่ด้วยความที่เป็นฟูแล่มนะครับนักเตะเกรด B ผสมกันจะค่อนข้างเยอะมาเลยจะค่อนข้างที่จะลูกผีลูกคนหน่อยอย่างอีโวบี้เนี่ยขึ้นมาได้แต่ความแน่นอนในการเปิดแต่ละครั้งกว่าจะเข้าเป้าก็คือลูกนั่นแหละครับ 2-1 กว่าจะมาทีหนึ่ง ส่วนแฮร์รี่วิลสันเนี่ยเด็กเก่าที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นดีนะครับแล้วก็มีความหวือหวาใช้ได้เลยตามสไตล์เขาจะเป็นแบบนี้หลายๆเกมเลยนะครับถ้าวันไหนกดสูตรติดเนี่ยก็จะมีแบบเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้านตัวเองเนี่ยที่วิลสันลงมาเป็น super sub เลยยิง2อะไรเงี้ยนะครับ แต่อย่างในวันนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำให้แฮร์รี่วิลสันเนี่ย ก้าวผ่านขึ้นไปเป็นนักเตะที่เกรดระดับ top กว่านี้ไม่ได้เนี่ยก็คือความเฉียบคมของเขานะครับคือวิลสันเนี่ยเป็นคนที่ผมว่าหวือหวามากเลยวันนี้จุดดีของเขาเลยคือเรียกใบแดงได้แต่สุดท้ายแล้วการจบสกอร์ของเขาเนี่ยแหละครับคือไม่ค่อย work สักเท่าไหร่แล้วก็การตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้เกมเนี่ยมันสามารถขาดกว่านี้ได้แต่ก็ไม่ได้สักทีนะครับพอกองหน้าจบไม่ลงแบบนี้แบบลาอูก็ด้วยเหมือนกันที่อยู่ไม่ถูกที่ถูกเวลาเลยในวันนี้นะครับมีมูนิสเนี่ยลงมาก็จังหวะเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ยังคงไม่มีอะไรเท่าไหร่ ส่วนตรงกลางอย่างอันเดรสเปเรล่าเนี่ยก็จังหวะยิงจังหวะแรกเดียวเหมือนกันนะครับนอกนั้นก็เงียบๆไปเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยแหละครับก็ ต้องมาเล่นเพื่อยื้อในช่วงท้ายแล้วครับพอฟูลแลมนำไปนะครับซึ่งต้องบอกว่า คู่เซนเตอร์วันนี้เป็นคู่สำรองอีกนะครับอย่างที่พูดไปในรายชื่อ11ตัวจริงเลย มันก็แสดงให้เห็นถึงความแกว่งของเขานะครับว่า พอไม่เป็นจัวคิมแอนเดอร์เซนโอ้โหคู่เซนเตอร์เนี่ยมันก็พร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลาจริงๆนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็บุกมารัวๆนะครับมีโอกาสที่เหมือนเตือนมาแล้วว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมกลับมาได้เสมอนะคือนาที 81 จากเอเลียตปั่นโค้งๆนะครับออกเสาไปนิดเดียวเนี่ยตรงนี้เป็นกลิ่นเริ่มมาแล้ว แล้วหลังจากนั้น4นาทีนะครับนาที 85 เนี่ยก็มาตีเสมอได้จริงๆนะครับลิเวอร์พูลจากดาร์วินนูนเยสนะครับที่เล่นตรงกลางนะครับจ่ายลูกนี้ให้กับเดียโกโชต้านะครับตัวสำรองล็อกหลบจอร์จเกวนกานะครับตัวเซนเตอร์แบ็กเนี่ยแหละครับที่บอกว่าเป็นตัวสำรองในวันนี้ลง ล็อกหลบไปทีนี้พื้นที่โล่งเลยนะครับโจต้าด้วยความเยือกเย็นของเขาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเลยยิงเล่นทางลูกนี้เข้าไปได้นะครับเลโน่ก็พุ่งไปคนละทางทำให้ลิเวอร์พูลตีเสมอสำเร็จ 2-2 นะครับแล้วโมเมนตัมเนี่ยเทมาทางลิเวอร์พูลอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยมีการทดเวลาบาดเจ็บ9นาทีเนื่องจากว่าครึ่งเวลาหลังเนี่ยลิเวอร์พูลก็ มี ทดเวลากันค่อนข้างเยอะจากจังหวะที่เต้เต้เนี่ยไปนอนเจ็บ2ครั้งนะครับแล้วก็ออกไปนะก็ได้เวลามาเยอะบวกกับทางอลิสันเบเกอร์เนี่ยจังหวะที่มูนิสยิงนำเป็น 2-1 ก็ไปโดนเข่าของผู้เล่นฟูลแลมปะทะเข้าไปอีกนะครับเลยเนี่ยเหตุผลที่มาของ9นาทีที่ทดในวันนี้นะครับ โดยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะแซงด้วยนะครับ จากจังหวะนาทีที่93เนี่ยผมว่าได้เสียวที่สุดละคือยิงกันนัวหลายตลบเลยในกรอบเขตโทษตรงนี้นะครับมีดีอาร์สนะครับล็อกมาฟูมีโจต้าได้ลุ้นนะครับแล้วก็ดาวินนะถ้าจำไม่ผิดนะครับคือนัวมากจังหวะนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วในจังหวะตรงนี้เป็นโจต้าที่ยิงฉลับแล้วก็ออกหลังไปนะครับผมว่าตรงนี้เป็นช็อตโอกาสทองที่สุดละในช่วงครึ่ง ในการทดเวลาบาดเจ็บที่ลิเวอร์พูลลุ้นแซงได้นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ เล่นค่อนข้างที่จะมีความรัดกุมผสมพะวงอยู่ด้วยนะครับเลยนั่นแหละครับบุกแลกเต็มสูบมากไม่ได้เท่าไหร่สุดท้ายแล้วก็เป็นว่าลิเวอร์พูลก็เร่งแซงไว้ได้นะครับเป็นว่าจนจบเกมนะครับก็จบกันไปแบบสุดมันเลยนะครับแบ่งแต้ม 2-2 โดยการออกมาเสมอในเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปคร่าวๆเมื่อกี้ว่ามันก็พอจะมีมุมที่น่าพอใจอยู่บ้างนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ก็ลิเวอร์พูลเจอกับฟูแล่มนะครับก็คือถ้าสมมติแบบ10 คนแล้วเจอทีมระดับโซนล่างกว่านี้แบบสมมตินะครับเจอวูฟเจออิปสวิชเจอเลสเตอร์หรือว่า เจอแบบเซาท์แฮมป์ตันอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลถ้าสมมติจบด้วยเสมอวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ฟูแล่มเนี่ยเป็นทีมระดับกลางกึ่งบนแล้วปีนี้ทรงค่อนข้างดีการที่ได้ผลเสมอกลับมาเกมนี้ด้วยสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแต่การโดนใบแดงเนี่ยก็ ถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะรับได้แล้วนะครับอาจจะมีมุมน่าเสียดายเนี่ยเข้าใจได้อยู่ที่แบบท้ายเกมโอกาสมีนะครับแต่ก็ปิดไม่ลงก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ โดยจุดที่ บอกว่าก็ต้องกลับไป ทวนตัวเองใหม่ๆเลยนะครับก็คือจะเป็นโรเบอร์สันแน่ๆนะครับเพราะในช่วงหลังเนี่ย 3-4 เกมที่ผ่านมาเขาก็เสียจุดโทษไป2ครั้งเกมเซาท์แฮมป์ตันเกมมาดริดนะครับแล้วก็มีความผิดพลาดให้เห็นดูเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ก็จัดไปใน1ประตูแรกที่เสียแล้วก็อีก1ใบแดงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่โรเบอร์สันเนี่ยฟอร์มกำลังขาลงสุดๆเลยนะครับก็ถือว่าจะได้ พักจากโทษแบนไป1นัดนะครับด้วยกฎ DOGSO เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับในเกมคาราบาวครับที่เจอเซาท์แฮมป์ตันก็ไปรวบรวมสมาธิมาใหม่แล้วครับสำหรับโรเบอร์สันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะครับจุดดีเลยคือซิมิคาร์ดเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วนะครับอาจจะพอเบาใจได้หน่อยนะครับแล้วก็โกเมสที่เล่นแทนในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าขยับไปเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยทำหน้าที่ได้ค่อนข้างโอเคด้วยนะครับอยู่ที่ว่าตอนนี้ ทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะกล้าใช้จาเรลคอนซ่าลงเซนเตอร์หรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าไม่กล้าไงก็ต้องใช้แล้วล่ะครับในเกมคาราบาวสุดกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเพราะว่า มันไม่เหลือตัวจะใช้แล้วจริงๆผมคิดว่าซีมิคาร์ดก็อาจจะหายไม่ทัน ในเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ตรงกลางสัปดาห์นี้นะครับคิดว่าโฉมอาจจะเป็นฟานไดค์ควันซ่าโกเมสแบ็กซ้าย เทนแบ็กขวาอะไรประมาณนี้นะครับที่น่าจะออกมาหรือว่าเนี่ยนะครับเซนเตอร์ ตรงแบ็กซ้ายเนี่ยโรเบอร์สันก็ต้องกลับไปแบบรวบรวมสติใหม่แหละครับวันนี้ถือว่าย่ำแย่จริงๆนะครับทำให้เพื่อนๆเหนื่อยกันเลย ส่วนเซนเตอร์วันนี้ผมว่า ก็ต้องงานหนักแน่นอนนะครับ โกเมสในวันนี้ผมว่าโอเคเลยไม่ได้แบบมีปล่อยเหวออะไรเยอะแยะนะครับกลายเป็นว่า ช่วงเวลาที่เขาเปลี่ยนตำแหน่งไปมาเนี่ยตอนแรกผมเสียวว่าเขาจะแกว่งไหมนะครับแต่กลายเป็นว่าโอเควันนี้มาตรฐานเขาค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ก็เลยพอ พึ่งหวังได้อยู่นะครับส่วนฟานไดเนี่ยผมว่าก็โอเคเลยนะครับอาจจะมี จังหวะวันนี้มันเข้าใจได้เพราะหลังดันสูงนะครับก็เลยอาจจะมีจังหวะเสียวๆบ้างแต่โดยรวมเนี่ยเขาก็สกัดกั้นอะไรได้ดีอยู่นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยอาจจะต้องโดนเหมือนกันเพราะว่าเทนวันนี้นะพอเจอเกมลักษณะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งลืมว่าเขาเพิ่งหายจากการบาดเจ็บมาก็ อาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่มุมนี้อาจจะพอ defend ให้เทนได้บ้างนะครับแต่ก็นั่นแหละครับพอเจอแบบอีโวมิอยู่เนี่ยก็โอ้โหรับมือไม่ค่อยอยู่เหมือนกันก็อาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันสำหรับเทนอาโนนะครับจนโดนเปลี่ยนไปครึ่งหลัง ส่วนคอนซ่าลงมานะครับก็มีส่วนผิดพลาด1ลูกเหมือนกันนะครับที่พลาดลูก2ไป โดยรวมนอกนั้นผมว่าก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับคอนซ่านะครับก็กลางๆพลาดก็ลูกหนึ่งก็ประมาณนี้ ส่วนตรงกลาง3คนเนี่ยก็ กราเฟนแบกโจแล้วก็โซบอสไลผมว่าวันนี้ก็เท่าที่จะไหวแล้วล่ะครับวันนี้ มันก็ด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่านะครับผมว่าวันนี้ไม่รู้สึกว่าใคร drop ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ต้องแบกกันทุกคนนะครับ อาจจะมีแบบไม่โอเคหน่อยตรงโจนิดนึงเพราะว่าไปโดนเหลืองเร็วอาจจะทำให้เล่นได้ยากเลยต้องเปลี่ยนเป็นคอนซ่าลงมาซึ่งมันส่งผลไปต่อการเสียประตูอะไรเงี้ยนะครับ รู้มันเป็นวันที่แม็กกาลิสเตอร์ดันไปติดโทษแบนอีกก็นั่นแหละครับเป็นช่วงที่ อาจจะพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกนะครับตัวเจ็บตัวแบนเริ่มมาอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องแก้ไขเฉพาะหน้ากันไป ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นข้อดีนิดๆนะครับที่ออกมาเป็นเสมอเนี่ยก็โอเคอยู่ นะครับส่วนเอเลียตเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาจะมาเร่งลงก็ใช่กระไรอยู่นะครับก็ลงมาในช่วงท้ายๆวันนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งที่สร้างสรรค์โอกาสยิงได้ดีนะครับแต่พอมาช่วยเกมรับเนี่ยที่มันต้อง cover พื้นที่เยอะแยะทั้งแบ็คขวาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่จุดเด่นของเขา นะครับก็จะไปโทษอะไรมากไม่ได้เป็นประมาณนี้ไปส่วนข้างหน้า3คนนะครับ ซาร่าวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ top สุดนะครับวันนี้ถ้าว่ากันขนาดตรงๆเลยเพราะว่า ถ้าวันนี้สิ่งที่สำคัญคืออย่างน้อยมี assist หนึ่งเป็นจุดที่ดีอยู่ลูกที่จ่ายให้กักโปเนี่ยถือว่าคลาสเลยของซาร่านะครับแต่ความจริงวันนี้ในโอกาสที่เขามีเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนเป็นประตูได้สักลูกหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ยิงหลุดไปที่เราไปจังหวะเกมอะไรเงี้ยนะครับความจริงอื่นๆก็ยังพอมีอีกนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้สำหรับซาร่าในวันนี้นะครับก็เลยถือว่าเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะน่าเสียดายนิดสำหรับซาร่าในวันนี้นะครับก็อาจจะ drop กว่ามาตรฐานที่ over มาในช่วงหลังไปสักช่วงหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่ายังพอก้อมแก้มไปได้อยู่ ดีอาร์ตนะครับวันนี้เล่นข้างหน้าก็อาจจะไม่ใช่บทบาทที่ถนัดที่สุดของเขาก็เงียบๆนะครับในมุมผมวันนี้ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดเขาที่ลากเรือเท่าไหร่ส่วนกักโบก็เช่นกันนะครับวันนี้ก็อาจจะแบบขยับตำแหน่งมาเป็นแบ็กซ้ายบ้างหรือปีกบ้างมันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่แต่จุดดีก็คือยังมีประตูตีเสมอกลับมาได้ก็โอเคในวันนี้นะครับบวกกับสลองที่ลงมาในวันนี้ ผมคิดว่าลงมาแล้วก็กลับมากันว่าถูกที่ถูกเวลาพอดีนะครับแบบโจต้าดาวินอย่างเงี้ย มีส่วนกับประตูลงมาทั้ง2คนเลยนะครับผมว่าการเปลี่ยนตัวก็ค่อนข้างโอเคอยู่วันนี้นะครับ ถือว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับโดยภาพรวมพอมัดรวมแล้วเรามาพูดกันนะครับ ก็คิดว่าเป็นวันที่ ต้องน้อมรับไว้นะครับการเสมอนัดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่แต้มที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าเหลือ10คน เป็นประมาณที่ไปสำหรับทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางฟูแล่มเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่า พวกเขาเนี่ย ก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่นั่นแหละครับมันเป็นอารมณ์ประมาณท่าดีทีเหลวนะครับคือเซนเตอร์เป็นคู่สำรองอย่างเงี้ยแล้วแดนหน้าจบไม่ลงนะครับมันก็เลยเป็นว่า พอนำแล้วก็ปิดเกมไม่ได้นะครับ คือการจบสกอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ายิงแล้วมันจะทำยิงให้ขาดได้เลยเงี้ยแบบลูก 2-1 จังหวะ 1-0 อย่างเงี้ยนะครับมันก็ยิงไม่ขาดให้ขาดเป็น 2-0 ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่นำ 2-1 ก็ยิงเป็น 3-1 ไม่ได้เพราะว่ากองหน้าก็เป็นแบบมูนิสลาอูนอย่างเงี้ยนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วเกมนึงจะยิงไม่เกินลูกนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วส่วนใหญ่จะยิงแบบ คนละครั้งด้วยอะไรเงี้ยนะครับแบบ จะประมาณนี้นะครับคิมิเนสมูนิสก็อย่างที่เรารู้ๆกัน แบบอีโวบี้อย่างเงี้ยก็อย่างที่เล่าไปเลยว่ามันก็ได้ประมาณนี้นะครับสุดท้ายมันก็จะปิดไม่ลงทำให้โมเมนตัมเกมไม่อยู่นะครับ แต่วันนี้คู่เซนเตอร์บาสซี่ กับแอนเดอร์เซนไม่อยู่ก็นั่นแหละครับเลยปิดเกมไม่ลงแล้วสุดท้ายเกวนก้าเนี่ยก็มาพลาดโดนล็อกไปจนได้นะครับเลยก็ แบ่งแต้มไปนะครับผมว่าฟูแล่มก็น่าจะพอใจแหละครับอาจจะมีมุมน่าเสียดายเหมือนกันนะครับทั้ง2ทีมถือว่าน่าเสียดายทั้งคู่นะครับผลเสมอนะ ถือว่าเล่นกันเนี่ย ถือว่ามีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ด้วยความไม่เนียบสำหรับทั้ง2ทีมวันนี้จริงๆนะครับเลยคิดว่าการแบ่งแต้มนะสมเหตุสมผลที่สุดละในวันนี้นะครับ ก็ทิ้งท้ายกันไปแล้วกันนะครับก็สถานการณ์ตารางคะแนนลิเวอร์พูลก็จ่าฝูงต่อนะครับ โดยเตะเท่าเชลซีที่15นัดแล้วแต่ ต้องบอกว่า ตอนนี้แต้มนำเชลซี5คะแนนนะครับโดยจุดดีเนี่ยคือ อาร์เซนอลเตะมากกว่าลิเวอร์พูล1นัดตอนนี้นะครับแต่ตาม6คะแนนนะครับก็เท่ากับว่าสมมติลิเวอร์พูลเก็บนัดตกค้างที่เหลือกับเอเวอร์ตันได้เนี่ยก็จะหัก9คะแนนกับอาร์เซนอลเหมือนเดิมนะครับก็เลยอาจจะเป็นจุดที่พอ จะโอเคได้บ้างอยู่นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลมันเสมอถือว่าเป็นช่วงที่โชคอาจจะพอมีเข้าข้างลิเวอร์พูลอยู่บ้างนะครับ ส่วนทางเชลซีเนี่ยก็อาจจะเป็นทีมดาวรุ่งนะครับลิเวอร์พูลอาจจะพอสบายใจได้อยู่ที่เขาตามมาช่วงนี้อาจจะแบบมีความไม่นิ่งอยู่บ้างในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับแต่ก็คงจะประมาทในเกมต่อๆไปไม่ได้แล้วครับแบบจะมาโดนใบแดงเกมลักษณะแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับเราก็ต้องปรับต่อๆไปนะครับ ก็เกมลีกเป็นบอลระยะยาวนะครับเชลซีถ้าสมมติลิเวอร์พูลเขาพลาดเราแบบมีพลาดอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะพร้อมเสียบได้เสมอนะครับเชลซีนะครับบอลเด็กมันคึกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยพาวเมอร์พร้อมระเบิดฟอร์มเสมอนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถแก้ไขจุดอย่างนี้เป็น จุดอย่างเงี้ยในเกมวันนี้ได้ดีขึ้นเกมหน้าต่อไปได้ดีแค่ไหนนะครับ โดยผมว่าเกมนี้โมเมนตัมไม่น่าจะเสียอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ ผมมองว่าลิเวอร์พูลเหลือ10คนแล้วกลับมาได้ก็ถือว่าโอเคนะครับมันไม่ถึงขั้นพ่ายแพ้นะผมว่าถ้าแพ้นะอาจจะเสียโมเมนตัมได้นะครับวันนี้เสมอถือว่ายังโอเคอยู่แล้วยังมีเกมเรียกความมั่นใจในคาราบาวที่เจอเซาท์แฮมป์ตันอีกด้วยนะครับก็คิดว่าถ้า ไปเรียกความมั่นใจเซาท์แฮมป์ตันให้แน่นๆนะแล้วก็ไป ต่อสุดสัปดาห์นะครับเปิดโปรแกรมดูก่อนนะครับจะไปเจอกับสเปอร์ต่อนะครับไปเยือนโอ้ก็อาจจะไม่ง่ายนะครับก็เนี่ยแหละครับต้องไปว่ากันเซาท์แฮมป์ตันต่อนะครับ แล้วเจอสเปอร์เนี่ยว่าไงว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับภาพรวมเกมคู่นี้ก็คิดว่าประมาณนี้นะครับก็ หากใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ ขอบคุณด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอล ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็มีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับอยากระบายอะไรกันก็จัดเต็มได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ